ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการสุ่มปืนนะคะ UZI นะคะตูตีเนาะนะคะ ก็จะเป็นในกล่องของเอ่อ Mysterious force นะคะ ก็เป็นปืน UZI นะคะ หรือตูตีนะคะที่เข้ามาใหม่เนาะก็จะเป็นปืนเลเวลห้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์นะคะของเลเวลหนึ่งนะคะ เป็นรูปลักษณ์พื้นฐานเนาะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็น Kill Feed นะคะ หรือว่าเอฟเฟกต์ค่าเนาะก็จะเอ่อชมพูหวานแหววนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปลักษณ์เลเวลสามนะคะ คือไม่ค่อยต่างนะคะสำหรับเราเนาะนะคะ ก็จะไม่ต่างเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นประกาศนะคะการฆ่านะคะก็คือ Kill Feed นั่นแหละนะคะ ก็เฉยๆนะคะ ไม่ได้หวือหวาหมาเห่าอะไรนะคะ ก็จะเป็นรูปลักษณ์เลเวลห้านะคะ ก็ไม่ได้ต่างมากนะคะ เป็นเราเราจะอัพแค่เลเวลสี่นะคะ ก็แค่ให้มันมีประกาศการฆ่าเท่านั้นเนาะนะคะ ก็ ภายในกล่องเนี่ยนะคะ ก็จะมีของต่างๆมากมายเนาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปืนนะคะที่แน่นอนแหละนะคะ เข้ามาก็ต้องมีปืนเนาะนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดนะคะ ชุดนักสืบหมาน้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นหมวกนะคะ ไม่ใช่หมาสิทุกคน มันคือหมีน้อยนะคะ เป็น <laughs> หมวกนักสืบหมีน้อย แล้วก็นี่นะคะที่เราอยากได้มากๆที่สุดนะคะ ก็จะเป็นชุด Baby Shark นะคะ แล้วก็จะเป็น ในส่วนของชุด Fluffy นะคะ ชุดสัตว์เลี้ยงแหละนะคะ ก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะเป็นของเอามายำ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 รวมนะคะ แล้วก็เป็นเศษเกลือเล็กน้อยนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่นะ จะได้ปืนทั้งหมดกี่ปืน แล้วก็จะได้ท้ายอัพทั้งหมดท้ายอัพได้ชุดไหมนะคะ ไปดูกันเลย สิบกล่องแรกนะคะ หมับก็ให้ ปึ๊บ อืม อือฮึ เศษเกลือก็ยังหมุนให้ลุ้นนะคะ โอเค ก็ประเดิมไปแล้วกันนะคะ เป็นสิบกล่องที่ยี่สิบแล้วเนาะนะคะ หมับเขาให้ ฮึบ เฮ้ย อ๋อ ออกง่ายอยู่นะคะ ยี่สิบกล่องมาเลยปืนนะคะ ก็ไม่ได้ยากเย็นสักเท่าไหร่นะคะ สำหรับ ดวงเรานะคะ สำหรับคนดวงดีอย่างเราเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ยากเย็นนะคะ ขอขิงนิดนึงนะคะ ไปต่อเลยนะคะ กล่องที่สามสิบนะคะ ชึบ อึ๊บ โอเค เกลือนะคะ เพิ่งขิงไปเมื่อกี้นะคะ กล่องที่ สี่สิบ นะคะ ชึบ หมับก็ให้ มาหน่อยนะชุดอะ อึ๊บ Baby Shark อยากได้ชุด Baby Shark มากๆนะคะ ชึบ โอเค เกลือ ไป ต่อกล่องที่ ห้าสิบ ค่ะ ชึบ อึ๊บ อือหือ โอเคนะคะ มาสุ่มกันขอปืนกับท้ายนะคะ โอเคนะคะ ให้ปืนมานะคะ ก็เป็นท้ายท้ายหนึ่งอัน ปืนหนึ่งอันเนาะนะคะ สำหรับ ห้าพัน ยู ซี นะคะ ก็ได้มาประมาณนี้นะคะ เอาไงดี เราอยากได้ชุดอะ อืม เดี๋ยว สุ่มต่อเลยแล้วกันนะคะ เราอยากได้ชุดเนาะนะคะ อยากได้ชุดนี้มากนะคะ มันน่ารักดูทุกคนดูรองเท้าดิ มันแบบเป็นรูปปลาฉลามแล้วมีเท้าโผล่ออกมาด้วยอะนะคะ ต้องเสียสักเท่าไหร่นะคะ ปืนได้แล้วนะคะ จริงๆมากล่องนี้ไม่อยากได้ปืนเลย อ่ะ ไปต่อนะคะ กล่องที่หกสิบนะคะ ข้ามเลยแล้วกัน อุ๊ย โอเคนะคะ ชุดนักสืบออกมาก็โอเคนะคะ ก็ไม่ได้ค่อยอยากได้ แต่ให้มาก็ thanks นะคะ ขอบคุณ <laughs> โอเค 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 ไปรัวๆ อ่ะ ได้ปืนมาอีกหนึ่งนะคะ ก็โอเคนะคะ กล่องนี้ถ้าใครอยากได้ปืนเนี่ย ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ชุดเนี่ย ก็เกลือตามสเต็ปนะคะ อึ๊บ ไปนะคะ กดลุ้นหน่อยนึงนะคะ ปืนไม่เกลือนะคะ แต่ชุดเกลือ ฮึบ นาน โอ้ย ของชมพูมันมีเยอะแยะ ทำไมต้องให้ซ้ำ ให้แล้วก็ไม่ต้องให้ซ้ำนะคะ พับจี ไม่ได้อยากได้สองตัวสามตัวนะคะ อยากได้นี่ อยากได้ตัวนี้นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ เห็นไหมนะคะ ใครที่ต้องการหาท้ายหรือว่าต้องการอะไรเนี่ยนะคะ ก็คือกล่องเนี้ยเราแนะนำนะคะ ก็คือไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าห้าสิบกล่องใช่ไหมคะ ก็คือห้าครั้งนั่นแหละ สิบกล่อง ห้าครั้งนะคะ มันก็จะได้ในส่วนของการันตีเนาะนะคะ แล้วเราก็ไปสุ่มลุ้นอีกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะ อันนี้เราไม่ได้สนใจปืนแล้วนะคะ เราอยากได้ชุด Baby Shark นะคะ อึ๊บ ชึบ หมุนเข้าไป อึ๊บ อุ๊ย โอเคนะคะ ให้ครบเซตเลยเนาะนะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะ แต่ว่า อืม ไม่ได้อยากได้นะคะ อยากได้ชุด Baby Shark นะคะ ให้กันสักทีเถอะ หนึ่งหมื่นสองพัน มันจะไม่ได้เลยหรือ โอเคนะคะก็อึ๊บอ่ะอันนี้เริ่มเกลือเห็นไหมนะคะแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้เกลือขนาดนั้นจริงๆแล้ว paint เนี่ยนะคะมันแพงอยู่นะคะราคามันเนาะนะคะก็เป็นหนึ่งชิ้นส่วนใช่ไหม อึ๊บรัวๆนะคะ รัวๆชึบบูดนะคะ สองอันน้อย โอเคบูดนะคะเริ่มบูดแล้วนะคะเรา จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะก็ในส่วนของชุดนะคะก็หน้าตาอารมณ์ประมาณนี้นะคะก็ น่ารักดีนะคะน่ารักดีเนาะนะคะสำหรับคนที่ชอบเนาะก็น่ารักแหละนะคะเราสำหรับเราก็น่ารักนะคะแต่เราอยากได้ชุด Baby Shark มากกว่าเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปืนนะคะ Uzi นะคะหรือ ตูตีเนาะนะคะเดี๋ยวเราทำการอัพเป็นในส่วนของเลเวลสี่แล้วกันนะคะเพราะว่าใช้ท้ายไม่ได้เยอะเนาะเราได้ท้ายมาทั้งหมดสามอันนะคะก็จะอัพเลยแล้วกันนะคะ ไปต่อกันที่เลเวลสามนะคะแล้วก็เลเวล สี่เรียบร้อยนะคะก็ เป็นประมาณนี้นะคะเราแนะนำให้อัพแค่ kill feed เนาะเพราะว่าเลเวลห้ามันไม่ได้ตามนะคะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะถ้าเกิดว่าพูดอะไรผิดไปเนาะนะคะก็ต้องขออภัยนะคะณที่นี้ด้วยนะคะก็วันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะมาเปิดให้เพื่อนๆรับชมกันเนาะนะคะถึงความเกลือหรือไม่เกลือเราว่าไม่เกลือนะคะส่วนตัวเราแต่มันเกลือเพราะว่าเราเปิดชุดไม่ได้นะคะอ่ะอีกสักหน่อยแล้วกัน นะนะคะมันไม่ได้ชุด Baby Shark นะคะมันก็เลยเกลือแหละเพราะว่าเป้าเรามันคือชุด Baby Shark เนาะนะคะ นี่ อัตราการ drop มันก็ตั้งยี่ตั้ง สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะ drop แหละอืมไม่ออกนะคะก็หมดแล้วนะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน ยู ซี นะคะก็ได้ท้ายอัพมาทั้งหมดสามอันนะคะปืนเนี่ยก็หนึ่งกระบอกจริงๆก็ปืนได้เยอะนะคะแล้วก็ชุดนักสืบนะคะแล้วก็ หมวกนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะนะคะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอที่เราทำนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะสวัสดีค่ะ